เปิดหัวมาด้วยทุเรียนเลยนะครับ ทุเรียนของ เอฟ ซี จากนนทบุรีนะครับผม จ้าเร็วจ้าเร็วอืออืออือฮ่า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  สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับนี่เปิดหัวมาด้วยทุเรียนเลยนะครับ ทุเรียนของ เอฟ ซี จากนนทบุรีนะครับผม ขี่รถเอามาให้เลยนะครับ ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีสี่นะครับ ที่พ่อเลินถ่ายคลิปนะครับ ดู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  ดูครับแม่แม่ ลังใหญ่มากนะครับ เข่งใหญ่นะครับ เข่งใหญ่ ทุเรียนนะครับพ่อเลินก็ขออนุญาต แบ่งเอาไปให้ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ใส่บาตรพรุ่งนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ทำบุญนะครับทำบุญเรื่อยๆนะครับแม่แม่ซี บุญทันตาเห็นนะครับดูทุเรียนโอ้โห สวยมากนะครับ ทุเรียนทุเรียน นี่นะครับ นี่ก็เป็นน้องจันเจ้านะครับ เป็นน้องจันเจ้านะครับ จอมแก่นของเราไปเดินเล่นมาเสร็จแล้วนะครับ ไปเดินเล่นมาเสร็จเมื่อกี้ต่อไปก็คิวพี่ดาวนะครับเลยมาถ่ายคลิปน้องจันเจ้าให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ปอกทุเรียนแป๊บหนึ่งนะครับเราเอามาให้จันเจ้าชิมนะครับ ถ่ายคลิปให้แม่ปีชมนะครับส่วนพี่ดาวพ่อเลินให้กินเรียบร้อยแล้วนู่นพี่ดาวอยู่นู่นเตรียมตัวหยอกไปเดินนะครับ นี่ ไปมาแล้วจ้านี่นะครับ แกะมานะครับ แต่เอามาเท่านี้พอนะครับให้น้องจันเจ้านะครับ อ่าส่วนที่เหลือก็จะเอาให้น้องดาวเวลาไปใส่บาตรพรุ่งนี้นะครับ ให้น้องจันเจ้าชิมไปก่อนนะครับ กินเยอะไม่ได้นะครับ กินเยอะไม่ได้นะฮะเราก็จะเป็นชิ้นเล็ก ๆนะครับ ให้ทีเดียวไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวกินเยอะโอ้โห โอ้โห เอาเจ้าจ้าเร็ว จ้าสวยสวยสวย ไม่เอาสวยสวยสวย สวยสวยเออ โอ้โห เออเออ มาบัดนี้เออ ของมักมักอันเดียวกันมักเนี่ยแพงๆบ้านนี้ โอเละเละ โอเละครับเละ เรียบร้อยเลยเจ้าเละไปแล้วโอ้ยจ้าเร็ว จ้าสวยจ้าสวยเร็ว สวยเร็วสวยเร็ว จ้าเร็วนี่ จ้าเร็วจ้าเร็วอืออืออือฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  เอ้ย เอ้ยโอ้โหเละหมดแล้ว นะครับ ทุเรียนออกจะเละหน่อยดีนะบอกนะครับถ้าไม่แกะวันนี้เนี่ยโอ้โห พรุ่งนี้เนี่ยเละมากแน่นอนครับนี้ขนาดแกะ เร็วนะครับ เอาเอาหมดเลยรอบนี้ดูดูดู จ้าสวยจ้าสวยเร็ว จ้าสวย เออ เออ เราจะให้เราจะให้เบิ้งเบิ้งตาก่อนเบิ้งตาก่อนนะครับโอ้จ้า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 เดี๋ยวโชว์ตาเมซี่ก่อนนี่ เจ็ดเจ็ดเดือนแล้วโอ้ยโอ้ย อุ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่โอ้ยเกินมาแล้วตอนนี้ แปดเดือนแล้วเหรอจันเจ้ากี่เดือนแล้วเดี๋ยวนะครับอนุญาตนะครับจันเจ้าจับกล้องนะครับ เอา จ้าสวยเร็ว จ้าสวยเอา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  เออ เอา เออเออจ้าสวยเร็วจ้าสวยเร็ว จ้า เออเอาเอา เออ รู้หมดเลยอู้ อู้ เจ้ากินทุเรียนหมดเลยแม่แป้งค่อยกินแม่แป้งก็ได้กินแล้ว เจ้าได้กินน้อยกว่าเพื่อนนะเนี่ย เลยให้เอามาให้เจ้ากินอีกนะ เป็นไงครับเป็นไงครับเจ้าเจ้าครับ เออ เออ เออแซ่บ แซ่บแซ่บเออกินทุเรียนเสร็จไปกินนมนะเจ้าเนาะ เออ เออไปเดินเล่นมาเหนื่อยๆได้ของหวานนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้ทางขุนก็เป็นสัน โอ้ทางขุนโอ้ทางขุนนี่ยังไง โอ้โหโหเดี๋ยวค่อยกินอะไรกินไรเหรอดาวเอ้ย ให้น้องกินก่อน โอ้ยเนาะเอาเอานี่ติดมืออีกเนี่ยเอาเอารูปเอารูปเอาเอารูปดินอ่ะ เอาใช่ปะ เออ เฮ้ย เฮ้ยโชว์กระเดื่องใหม่ดิ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ ยะดูกระดิ่งดูกระดิ่งใหม่ดิโอ้โหกระดิ่งไม้สัก โอ้โหโอ้โหโอ้โหดังดีจังเลยเจ้า กระดิ่งขอบคุณแม่แขกนะครับเอากระดิ่งมาให้นะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหไหนเคาะกระดิ่งเคาะเคาะเคาะเร็ว เคาะกระดิ่งเร็วเคาะกระดิ่งเร็ว เคาะกระดิ่งเออเออเออนั่นเออเออนั่นเคาะกระดิ่งไง เคาะกระดิ่งเร็ว เออนี่นี่เร็วเคาะกระดิ่งเคาะกระดิ่งเออ เออเออเออเอาเคาะเคาะเคาะเร็วเออ เครียดแล้วเครียดแล้ววันนี้เอาเครียดแล้ว ให้กินอันเดียวก็พอแล้วเจ้ากินยังหลายอันเถอะมาพี่ โตหน่อยๆนึงมากินทุเรียนยังหลายเถอะมันสิอ้วน หืมมันสิอ้วนเด้กินทุเรียนหลายมันอ้วนเด้ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูจกปากอย่างนั้นเด้ อี เออ โอ้หาวนอนแล้ววันนี้ หาวนอนแล้วเว้ย มันจอยหาวนอนแล้วเว้ย อี อีอี โอ้มันแมงเยอะนะครับแม่แม่พี่ ไปแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเบนดูครับบรรยากาศฝนจะครึ้มๆนะครับวันนี้นะครับแต่ร้อนนะครับกำลังมาครึ้มเมื่อกี้ เออ เออ จ้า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  เจอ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  เจอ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  งอนแล้วงอนแล้วไม่เล่นกับพี่ปื้มแล้ว เฮ้ยงอนเหรอวะเจ้างอนเหรอ หืม หืม เจ้างอนพี่ปื้มเหรอ เอานี่นี่เอาเอาจับมือเร็วจับมือพี่ปื้มเร็ว เร็วจับมือพี่ปื้มเร็ว เร็ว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  เออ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 กินมือกินมือ อ๋อเจ้ากินมือครับลงลงลง กัดเจ้าเลยลงลงกัดเจ้าเลยลง ลงกัดเจ้าเลยลงเออเออนั่นลงลงเออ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  ลงกัดเจ้าเลยลงลง ลงกัดเจ้าเลยมามามา มามามาแม่เจ้ามาแม่เออเออเออ ลงมานี่เร็วเร็วเร็ว ลงเราลงเราลงเรา ลงเราเออเออเออเราเราเราลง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 โอ้โหกลัวจันเจ้าเดินอ้อมเลยครับ เออกลัวจันเจ้าโอ้ ลงกับเรากลัวจันเจ้าเดินอ้อมเลยไม่กล้าเดินมาหาบอกพี่ปื้มเลย เอ้ยแทงเขา แทงเขาคนอ้วน แทงเขาคนอ้วนเออ กินทุเรียนเยอะเหมือนพี่ดาวเห็นไหมเนี่ย เจ้ากินทุเรียนเยอะแล้วมันเหมือนพี่ดาวเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนี่ เออ เออ เออข้างหน้าก็เป็นแล้วครับแม่แม่ข้างหน้าก็ย่นหมดแล้วย่นหมดแล้วเฮ้ย เฮ้ย อืมกินทุเรียนหลายหนึ่งที่ละ จับหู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  นี่ นี่ ดูเห็บให้ก่อนเห็บอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ดูเห็บดูเห็บหน่อยเฮ้ย เฮ้ยคือหายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เรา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  เรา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  ลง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  เกาเกา เกาหน้าผาก เฮ้ยเรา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  เฮ้ยจับกล้องทำไม อ่าปิดกล้องให้ปื้มหน่อยเร็วอ่าปิดกล้องเร็วเจ้า ปิดกล้องเร็ว อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องปื้มน้องปอน Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเออก็เหลามาแล้วครับก็เหลา เฮ้ยก็เหลาลุยเลยก็เหลามาดิ มาดิเฮ้ย กัด กัดเจ้าเลยเหลากัดละเจ้าเลยเหลากัดเจ้าเลยเหลาเฮ้ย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 เออเออเออ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย